Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว เฝ้าระวังความคิดและคำพูด ปัญญาจารย์บทที่ 10 ข้อที่ 20 อย่าแช่งด่าพระราชา แม้แต่ในความคิดก็อย่าเลย และอย่าแช่งคนมั่งมี แม้เจ้าอยู่ในห้องนอนของเจ้า เพราะนกในอากาศจะคาบเสียงของเจ้าไป หรือตัวที่มีปีกจะเล่าเรื่องนั้น มนุษย์อาจคิดว่าไม่มีใครรู้ความคิดของตน วาจาในห้องนอนนั้นไม่มีใครรู้ แต่พระเจ้าบอกว่านกในอากาศจะนำไป พระองค์ทรงชังลิ้นที่กล่าวร้าย และรังเกียจใจที่ยโส ความยำเกรงพระเจ้า เริ่มที่จิตใจ ถ้าเราระวังเพียงคำพูด แต่ไม่เฝ้าระวังความคิด เราก็ยังไม่บริสุทธิ์แท้จริง ความบาปหลายอย่างเริ่มจากคำพูด และคำพูดเริ่มจากความคิด เมื่อความขมขื่นหรือการดูหมิ่นบ่มเพาะในใจ วันหนึ่งมันจะงอกงามออกมาเป็นผลแห่งการทำลาย พระเจ้าเรียกเราให้มีจิตใจสะอาด ไม่ใช่เพียงปากที่สวยงาม พระวจนะตรัสว่าใจเต็มด้วยอะไร ปากก็พูดออกมาอย่างนั้น ถ้าเรามีใจที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา วาจาของเราก็จะเป็นพรต่อคนอื่น แต่ถ้าใจเรามืดมัวด้วยการดูหมิ่น วาจาของเราก็จะกลายเป็นมีดที่ทำร้ายผู้อื่น วันนี้ขอพระเจ้าชำระหัวใจของเราจากความคิดที่ชั่วร้าย ขอให้เราระมัดระวังคำพูด ดั่งยามผู้เฝ้าประตูเมือง เพราะพระเนตรของพระเจ้าทรงเห็นทุกสิ่ง แม้สิ่งที่ซ่อนในความมืดที่สุด ขอให้ความคิดของเรากลายเป็นเครื่องหอมบูชาต่อพระองค์ และวาจากลายเป็นเสียงสรรเสริญ มิใช่เสียงดูหมิ่น เพื่อว่าในวันสุดท้าย พระองค์จะทรงพบว่าเราซื่อสัตย์ทั้งในความคิดและคำพูดต่อพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ